สรุปข่าวกิจกรรมเทศบาลตำบลแม่ระมาดระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ได้มอบถุงยางชีพ ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง พร้อมทั้งมอบถุงยางชีพช่วยเหลือ ผู้กักตัวสังเกตอาการ เพื่อการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งหัวหน้าสำนักปลัด ผู้อำนวยการกองคลัง หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน รักษาการผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม เจ้าหน้าที่จากงานป้องกันและงานประชาสัมพันธ์ ได้มอบเงินช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย บ้านนายงยุทธดอกรัง บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สอง หมู่ที่สี่ ตำบลแม่ระมาด เทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้เข้ารับการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แอล พี เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการประเมินผลการปฏิบัติราชการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขั้นพื้นฐาน ประจำปี โดยการแบ่งการประเมินออกเป็น ห้า ด้าน ประกอบด้วย ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ ด้านที่ สอง ด้านการบริหารงานบุคคล และกิจการสภา ด้านที่ สาม ด้านการบริหารการเงินและการคลัง ด้านที่ สี่ ด้านการบริการสาธารณะ และด้านที่ ห้า ด้านธรรมาภิบาล โดยมีคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รับผิดชอบประเมินในพื้นที่อำเภอแม่ระมาด ณ สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด
ทำจริงๆมันอบรมปีนี้อบรมไม่ได้เลยครับ แล้วผมได้งบจากไอ้ปปชกับศูนย์ยุติธรรมมาด้วยแต่ก็แต่ก็ยังจัด
นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากเทศบาล ให้บริการช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยกลุ่มโรคระบาด เจ็ด กลุ่มเสี่ยง และแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่ ในการให้บริการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตามที่หนังสือจากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอแม่ระมาด ได้ขอความร่วมมือสนับสนุน กำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ในการให้บริการช่วยเหลือดังกล่าวณจุดให้บริการตึกปฐมภูมิ โรงพยาบาลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากงานประชาสัมพันธ์ สำนักปลัด ดำเนินการติดตั้งระบบเสียงตามสาย ชุมชนนกแลหมู่ที่สอง และชุมชนดอนมูลหมู่ที่สาม และซ่อมแซมระบบเสียงตามสาย ชุมชนบ้านโฮ่งหมู่ที่ห้า ตำบลแม่ระมาด โดยมีนายบัญญพลสุริเมือง ประธานสภาเทศบาล นายธนงศักดิ์แซ่อึ้ง และนายอาทิตย์คำจันทร์ สมาชิกสภาเทศบาล ตรวจติดตามงานในครั้งนี้
ดีนะ
นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด และนายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ได้ตรวจติดตามงาน จัดตั้งสถานที่กักกัน สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงสูง และผู้กลับจากพื้นที่เสี่ยง ในกรณีบ้านของตนเองไม่พร้อมกักกัน ณ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลตำบลแม่ระมาด สมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่จากกองช่าง ได้ลงพื้นที่สำรวจระบบสาธารณูปโภคพื้นฐาน ชุมชนนกแลหมู่ที่สอง และชุมชนดอนมูลหมู่ที่สาม ตำบลแม่ระมาด เพื่อจัดทำแผนงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทั้ง นายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงาน โครงการก่อสร้างบ้านพักผู้ประสบอัคคีภัย บ้านนายยงยุทธดอกรัง บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สอง หมู่ที่สี่ ตำบลแม่ระมาด นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด และนายธนงศักดิ์แซ่อึ้ง สมาชิกสภาเทศบาล ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามงานของกองช่าง และงานป้องกัน ซึ่งได้ดำเนินการซ่อมแซมถนนที่ชำรุด ชุมชนดอนมูลหมู่ที่สาม ตำบลแม่ระมาด งานซ่อมแซมถนนทางขึ้นวัดดอนมูลหมู่ที่สาม ตำบลแม่ระมาด นำโดยนายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด พร้อมทางคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมกับศรัทธาวัดดอนมูล และห้างหุ้นส่วนจำกัดมุ่งเกษมมิกซ์คอนกรีต ให้การสนับสนุนรถแบ็คโฮในการซ่อมแซมถนนดังกล่าว นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด นางนงครานสุริเมือง และนายสุวัสดิ์สุรินตะ รองนายกเทศมนตรี พร้อมทั้ง นายอนุชิตหนูส่ง รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ได้ดำเนินการประชุมสรุปติดตามงานข้าราชการ ประจำเดือนสิงหาคม ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด
เพราะว่า เดี๋ยวถ้ามันเปิดแล้วเรามาเบิกทีหลังมันจะมันจะลำบากนะครับเรามันต้องทำก่อนนะ
นายอังกูลแก้วจันเพชร นายกเทศมนตรีตำบลแม่ระมาด ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สอบสวนโรคจากเทศบาลตำบลแม่ระมาด เข้าร่วมประชุมวางแผนการทำงาน ร่วมกับคณะกรรมการควบคุมโรคระดับอำเภอ ณ ห้องประชุมอาคารปฐมภูมิ โรงพยาบาลแม่ระมาด และได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่จากกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในเขตเทศบาลตำบลแม่ระมาด เทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้ตั้งจุดตรวจคัดกรอง สำหรับผู้เข้าออกตลาดสดเทศบาล โดยใช้เครื่องวัดอุณหภูมิทางหน้าผาก ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งเป็นวิธีการใช้ตรวจหาอาการเบื้องต้นของโรคโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งให้พ่อค้าแม่ค้าประชาชน สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ก่อนเข้ามายังตลาดสดเทศบาลตำบลแม่ระมาด นางวรัญญากันจันทร์ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลแม่ระมาด ได้เป็นตัวแทนของนายอมรฤทธิ์ผ่องศรีสุข อัยการจังหวัดแม่สอด มอบชุด พี พี อี ชุดป้องกันเชื้อโรคและสารเคมี ให้แก่เทศบาลตำบลแม่ระมาด เพื่อใช้ในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ตามมาตรการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ณ สำนักงานเทศบาลตำบลแม่ระมาด อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก